เย้ฝนตกแล้วนะคะ ฝนตกแล้วจ้า ฝนตกเลยนะจ๊ะ โอ้ยขอบคุณนะคะ ฝนตกแล้วนะจ๊ะ แล้งมานานแล้วนะจ๊ะ ฝนตกแล้วจ้า เราจะได้ปลูกผักกินกันแล้วนะจ๊ะ แล้งมานานมาก ฝนไม่เคยตกเลยนะจ๊ะ ฝนตกแล้วจ้า ตกอย่างนี้ชาวนาชาวไร่จะได้ทำนาหากินกันนะทีนะจ๊ะ ปลูกผักปลูกหญ้านะจ๊ะ ถั่วแพงเหลือเกิน ผักหญ้าก็แพงนะจ๊ะ ชะองชะอมก็แพง ตกมาดีใจจังเลยจ้า น้ำท่วมแล้วนะจ๊ะ ไหลท่วมแล้วจ้า <laughs> ท่วมแล้ว ชอบมาก ตกขนาดนี้ชอบมาก ตกไปเรื่อยๆ ตกทั้งวันทั้งคืนก็ไม่ว่าตกไปเลยนะจ๊ะ เพราะไม่เคยท่วมนะจ๊ะ ไม่ท่วมนะคะ ท่วมยากมาก แล้งสุดๆนะจ๊ะ แล้งมาหลายปีแล้วนะจ๊ะ ปีนี้จะปีที่สี่แล้วนะจ๊ะ ที่มันไม่ตกนะจ๊ะ